สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่ง นะครับคณิตศาสตร์ป ห้า เรื่องเส้นขนานพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับอันนี้ว่าด้วยเรื่องของวัดและบอกขนาดพร้อมระบุชนิดของมุมนะครับอ่ามาดูกันเลยว่าทำยังไงนะครับ อ่า อ่าพร้อมนะพร้อมไปครับอ่าตรงนี้นะอ่า อ่ามาวัดมุมกันก่อนนะครับ นะวัดมุมกันก่อนอื่นแอดมินจะขีดเส้นไปก่อนนะครับขีดเส้นก่อน ขีดเส้นก่อน อ่าขีดเส้นก่อนอ่านะครับอ่ะเราจะมาวัดมุมนะครับวัดมุมนะอ่าเอาไม้ ครึ่งวงกลมมาวัดนะครับ อ่ะเอาไม้ครึ่งวงกลมมาวัดนะอุดนิดนึงนะครับ อ่า วัดมุม C ก่อนแล้วกัน อ่ะมุม C นะครับอ่าพาซูมนิดนึงนะ อ่ะมุม C ตรงกับที่สี่สิบองศานะฮะนี่ มุมนี้มุมตัว C สี่สิบองศานะครับ อ่ะขีดไปก่อนว่าสี่สิบองศา ปั๊บ นะฮะ สี่สิบองศาทีนี้ มาวัดมุม D นะครับวัดมุม D แอดมินวัดโชว์แค่สองอันพอนะครับที่เหลือจะให้เด็กวัดเองนะ อ่ะตรงนี้ก็จะตรงกับหนึ่งร้อยสี่สิบอ่านะครับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องสมบัติตรงนี้มาช่วยนะครับ อ่ะวัดแล้วได้หนึ่งร้อยสี่สิบโอเคไหมครับ อ่ะตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบลองเอาไม้ครึ่งวงกลมมาวัดนะครับ อ่ะตัวนี้หมุนไปหมุนนะครับหมุน หมุนอ่ะหมุนครับหมุนอ่าไม้ไม้ครึ่งวงกลมหมุนเอานะครับ เอาชี้ขึ้นมาหมุนปุ๊บอ่ามุม B ก็หนึ่งร้อยสี่สิบเหมือนกันนะครับ อ่าเอ็มซูมให้ดูนะหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบลองไม้ทาบแล้วก็หมุนเอานะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบอ่าเดี๋ยวมันจะมีสมบัตินะมันจะให้สังเกตนะ อ่ามุมตรงข้ามนะมันเท่ากันนะครับ อ่ะมาหากันมุม ซี ดี เอ นะครับ ซี ดี เอ คือไหนอันนี้โอเคไหมนี่ตรงกันนี้นะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบองศานะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบองศาเป็นมุม ป้านนะครับเป็นมุมป้านอ่ะทีนี้ต่อให้หมดมุม B มุม B คือตัวนี้นะครับมุม B หนึ่งร้อยสี่สิบองศาเป็นมุม ป้านมุม C คือสี่สิบองศาเป็นมุมแหลมนะครับและมุม ดี เอ บี คืออันนี้นะครับมุม ดี เอ บี มุม A เป็นมุมสี่สิบองศาเป็นมุมแหลมนะครับเรียบร้อยนะ อ่ะเป็นมุมแหลมโอเคนะครับอ่ะทีนี้เรามาต่อนะครับอ่ะข้อที่สองต่อนะครับต่ออ่ะ ว่าทำยังไงต่อนะครับ อ่ะ มาต่อกันที่ข้อที่สองอ่ะวัดมุมก่อนนะครับมีให้วัดหลายตัวเลยนะ บี ซี จี มุมนี้มุมฉากแน่นอนนะครับไม่ต้องวัดแล้วนะครับมุม C ฉากชัดเจนเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะมาต่อที่มุมอื่นนะครับ บี ซี จี เก้าสิบ องศานะครับเป็นมุม ฉากอ่ะทีนี้มุม ซี จี เอช นะครับ ซี จี เอช ตัวนี้ก็ฉากเนี่ยฉากชัดเจนเลยนะ เก้าสิบ องศาเป็นมุมฉากนะครับ อ่ะทีนี้มุม ซี เอ ดี ก็วัดที่ตัว A นะครับอ่ะ เอาไม้ครึ่งวงกลมมาทาบนะครับ ไม้ครึ่งวงกลมมาทาบนะ อ่ะไม้ครึ่งวงกลมเข้ามาเหมือนเดิมนะหมุนหมุนจิ้มเลขสามตรงนี้นะครับ อ่าจิ้มครึ่งตรงนี้ปุ๊บ ลากมาได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะมันจะนี่ก็ประมาณสามสิบองศาได้เท่าไหร่หกสิบนะครับหกสิบนะ อ่ะมุม A นะมุม A วัดมุม A ออกมาได้นะเท่าไหร่นะครับ ไม่มีมุม A ซี เอ ดี นะเอามามุมเป็นอะไร เนี่ยวัดไปตรงนี้นะครับจิ้มเข้ามาจิ้มตรงนี้มันจะงงนะหมุนตรงนี้นะครับหมุนตรงนี้ปึ๊บ ทาบเข้าไปโอเคไหมครับมันจะตรงกับหกสิบองศาโอเคไหมจิ้มด้านนี้นะครับ อ่ะซูมให้ดูเห็นเห็นนี่ลากมาที่ หกสิบโอเคไหมครับมันจะตรงกับหกสิบองศานะครับแล้วก็ต่อเข้าไปมุม A เนี่ยคือ ซี เอ ดี เนี่ยหกสิบองศานะครับ หกสิบองศาเป็นมุมแหลมโอเคไหมครับมุมแหลมอ่ะทีนี้มุม ซี ดี เอช นะฮะ ซี ดี เอช อ่ะวิธีการวัดนะครับเกิดอาจารย์ก็ถามเอ้หนูหนูวัดยังไงคะนี่จิ้มเข้ามานะครับ ให้มันตั้งฉากอันนี้นะครับปึ๊บ อ่ะนี่ไง ซี ดี เอช ตรงกับเท่าไหร่นะครับ ซี ดี เอช ตรงกับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับนี่ ซี ดี เอช นะครับ จิ้มตรงนี้นะอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเป็นมุมป้านนะครับมุมป้านทีนี้มุม ดี เอช จี นะครับมุม ดี เอช จี วัดยังไงนะครับ ดี เอช จี อ่าเด็กๆก็จิ้มมาตรงนี้นะครับ ดี เอช จี มันจะเป็นมุมแหลมนะอ่าภาพตรงนี้ปึ๊บ ในวัดทางนี้นะครับ นี่ ดี เอช จี ตัวนี้นะครับ ดี เอช จี อ่ะเส้นสีแดงนี้นะ ดี เอช จี สามสิบองศานะครับ ตรงกับสามสิบองศาสามสิบองศาเป็นมุมแหลมนะครับ อ่ะทีนี้มาวัดที่ ดี เอช ไอ นะครับ ดี เอช ไอ ดี เอช ไอ อยู่ไหนนะครับอ่ะอันนี้นะ จิ้มที่ H และอ่านที่แหลมอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ โอเคนะ ดี เอช ไอ หนึ่งร้อยห้าสิบองศา หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเป็นมุมป้านอ่ะเรียบร้อยนะครับตามนี้นะนี่คือการวัดมุมนะครับ เรียบร้อยคำตอบประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้เขาไม่ทำอะไรนะครับ ให้ให้เขียนรูปตามข้อที่กำหนดอันนี้เราอ่านว่าเส้นตรงนะฮะเส้นตรง เอ บี นะครับเส้นตรง เอ บี หมายความว่ามันไปไม่สิ้นสุดนะถ้าเจอตัวนี้นะครับตัวนี้คือเส้นตรง เอ บี นะครับลูกศรสองหัวคือเส้นตรงนะ A B ตัดกับ N คือวาดไงก็ได้นะยกตัวอย่างปุ๊บอ่ะแทงเข้าไปนะครับแต่ว่าให้ใส่ลูกศรสองหัวด้วยนะครับลูกศรสองหัวตรงนี้ อ่ะใส่จุด จุด A และจุด B ทีนี้ลาก เอ็ม เอ็น มาอีกอันหนึ่งนะครับ ลากเส้น เอ็ม เอ็น มาอีกหนึ่งลากไงก็ได้ปุ๊บอย่างนี้อ่า ตัดกันที่จุด G นะครับแสดงว่าจุดตัดตรงนี้เขาเรียกว่าจุดตัด ตรงนี้เรียกว่าจุดตัดโอเคไหมครับนี่จุดตัดโอเคไหมครับ อ่าตรงนี้จะมีจุดตัดนะครับเป็นเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะครับ เส้นตรง เอ็ม เอ็น ใส่เข้าไป M แล้วก็ N นะครับเรียบร้อยข้อที่หนึ่งวาดประมาณนี้นะครับ อ่ะจุด C อยู่บนอันนี้เราอ่านว่าส่วนของเส้นตรงนะครับวิธีการอ่านคือ ส่วนของเส้นตรงมันจะมีจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดนะครับ อ่ะ ส่วนของเส้นตรงจุด C อยู่บนนี้นะฮะแล้วก็วาดไปก่อนอ่ะจุด C อยู่บนนี้นะ ซึ่งมีส่วนของเส้นตรง จี เอช ลากผ่านเข้ามาลากไหนก็ได้นะครับ แทงขึ้นไปปั๊บปั๊บ อ่ะลากให้ผ่านลากไม่ตรงนี่มันไม่ตรงนะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับแล้วก็วาดประมาณนี้นะ อ่ะใส่ชื่อด้วยนะครับจุดปลายแต่ที่จุดปลายของมันนะครับ เราจะใส่จุดที่จุดปลายของมันก็คือ ส่วนของเส้นตรง จี เอช นะครับเรียบร้อย อ่ะข้อนี้เสร็จโอเคไหมครับข้อที่สองวาดประมาณนี้นะครับ อ่ะข้อที่สาม ลากเส้นตรง เอ บี ให้ตัดเส้นตรง พี คิว และเส้นตรง อาร์ เอส ที่จุด X และจุด Y นะครับ อ่ะก็คือจุด X จุด X เนี่ยจะอยู่ที่ พี คิว โอเคไหมเพราะเขาใช้คำว่าตามลำดับจุด X อยู่ที่ พี คิว จิ้มจุด X แล้วก็จิ้มจุด Y โอเคไหมครับ ลาก X ลาก Y มานะครับทีนี้เราก็ลากเส้นตรงตัวนี้มานะครับ ลากไงก็ได้ปุ๊บแทงเข้ามา เรียบร้อยนะครับเลื่อนจุดมาสักนิดนึง เลื่อนไงก็ได้อ่าจะมีจุดสองจุดโอเคไหมครับจุด x y แต่จุดตรงนี้เป็นเส้นตรง เอ บี นะครับเป็นเส้นตรง เอ บี ดังนั้นใส่หัวลูกศรนะฮะอ่าจุดที่มาตัดคือเส้นตรง เอ บี ใส่หัวลูกศร แล้วก็เขียนจุด A จุด B บนเส้นตรงนะครับ โอเคไหมเรียบร้อยนะครับวาดประมาณนี้นะ อ่ะข้อที่สี่ เอฟ จี เอช มีขนาดหนึ่งร้อยสิบห้าองศาวิธีการทำทำอย่างนี้นะครับ ลาก ลากเส้นตรง จี เอช มาก่อนหนึ่งอันปั๊บตรงนี้นะยังไงก็ได้นะ อันนี้ไม่ตรงนะครับของนี้มันตรงนะปึ๊บอ่า ใส่หัวไว้ก่อน ใส่หัวไว้ก่อนนะครับใส่หัวไว้ก่อนอ่า F ใช่ไหม อ่า F นะครับ F โทษโทษ F อยู่นี่ F อยู่นี่ F มันอยู่นี่นะครับ F นะ ตรงนี้ให้เป็นตัว G ทีนี้มาสร้างมุมนะครับ เราจะมาสร้างมุมนะ อ่า เอาไม้ครึ่งวงกลมมานะครับ ไม้ครึ่งวงกลมมานะ อ่า เอาไม้ครึ่งวงกลมขึ้นมานะครับ จิ้มที่จุด G นะครับ จิ้มที่จุด G แล้วก็จิ้มจุด H ที่หนึ่งร้อยสิบห้าองศาเราหาไหมครับ อ่า ตรงนี้คือหนึ่งร้อยสิบ ดังนั้นหนึ่งร้อยสิบห้าจะอยู่ตรงนี้ จิ้มจุดเข้าไปนะครับ เอาแกนจิ้มที่จุด G นะครับ อย่างนี้นะ อ่า แล้วก็จิ้มหนึ่งร้อยสิบห้าปุ๊บ เสร็จแล้วเอาไม้ออกไปนะครับ เพราะว่าใช้เสร็จแล้วปุ๊บเอาออกเสร็จปุ๊บลากจากจุด G ไปที่จุดนี้นะครับ ลากขึ้นไป ลากขึ้นไปนะครับ ปั๊บไม่ตรงนะฮะ เอาหน่อย อ่า เรียบร้อยนะครับ ลากให้ผ่านจุดที่เราลากขึ้นมานะครับ ปุ๊บ อ่า จุดนี้ก็จะเป็นจุด H นะครับ ให้เป็นจุด H แล้วก็ใส่มุมให้เขาไปว่า มุมที่เราสร้างมาเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสิบห้า องศานะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ ใบงานใบนี้ อ่า อ่า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ และการนี้จะเป็นเท่านี้ วันนี้สวัสดีครับ จบเลยครับ บ๊ายบาย